ครูกินอะไรครับ
อะไรนะเอาไปดิ
ทำไมครูสวยจังเลยครับ
อุ้ยพี่
ครู
ถ้าอยู่
ใช่
อยากจะกราบตรงไหนดีเนี่ย อ่ะชีวิตเอ๋มีความสุขอยู่ตรงนี้ค่ะความสวยก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันพี่ต้องหาความสุขบนโลกใบนี้ อะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ มันต้องมีค่ะทุกคนมันต้องมีหนึ่งอย่างที่อยากให้เรามีชีวิตอยู่บางคนอ่ะไม่มีคู่ชีวิต หมาแมวก็คู่ชีวิตเราได้ นะคะคู่ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำไปไม่ใช่หมาใช่แมวก็ได้ อาจจะเป็นขวดน้ำสักขวดที่เอ็รักก็ได้ นะคะอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอยู่กับมัน พี่ถ้าขวดน้ำนี่พี่คุยกันมาทุกวันนะคะพูดกับมันทุกวันแล้วมันก็ตอบโต้พี่ด้วยจิตสำนึกของพี่ มันคือเพื่อนสนิท ทุกคนอยากมีเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจไหมคะ พูดได้ทุกเรื่องไหมคะ วันนี้พวกคุณขาดเพื่อนสนิทกันไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่มีเพื่อนสนิท
ไม่มี
มีแต่มันไม่สามารถคุยได้ ทุกเรื่อง
นี่ไงขวดน้ำ นะคะเขียนชื่อไว้ด้วยชื่ออะไรอ่ะชื่อเอ๋ก็ได้เอ๋วันนี้เอ๋ วันนี้เราเจอเรื่องร้ายๆมากมายเลยเราอยากได้กำลังใจจากเอ๋จังเลยนะคะเอ๋ก็จะตอบมาเรื่องอะไรเหรอมีอะไรเหรอก็เล่าสิเล่านะคะจิตสำนึกเราอะค่ะทุกคนจะมีเพื่อนสนิทอยู่แล้วแต่เราหาเขาไม่เจอเมื่อไหร่ที่เราคุยกับมันทุกวันทุกวันนะคะมันจะตอบโต้เรา คนที่มีองค์อะเขาไม่ได้ว่าเป็นคนมีองค์นะเขาเรียกคนมีเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทที่คอยให้กำลังใจเราทุกๆวันนะคะพวกคุณไม่มีกันเลยใช่ไหม
มีครูเอพี่อองน่ะมี
เออนะคะมีนะคะเออ
ตื่นขึ้นมาต้องบอกว่าเรามีลูก5 คนนะ
โอ้โหเจ๊
พ่อไม่ขอมาเลี้ยง4 คน
โอ
แล้วเราตื่นขึ้นมาเราต้องบอกว่า
้
เราต้องเลี้ยงลูกนะพ่อพิการนะ แม่เป็นเบาหวานนะแล้วหลานที่ไม่มีคือน้องเนี่ยมีแต่ผัวทิ้งหมด
อืม
แล้วหลานอยู่ข้างบ้านเราตื่นขึ้นมาป้า20อ่ะคนนี้มา5 คนกว่าจะไปโรงเรียนเสร็จ
โอ้
5 คนวันละ20วันละ30
ตายแล้วจะตายไม่ได้นะ
อยากจะตายอยู่ครูเอ๋นี่แหละถึงมาอยากจะตายอยากบางทีเราเบื่อคนรอบข้างมากเราเบื่อแบบ
ได้ไม่ได้นะ
ฉันอยากจะอยู่ของฉันนะ ฉันอยากจะมีเงิน1,000เนี่ยไปเดินไปซื้อข้าวของฉันกินแต่ไอ้1,000เนี่ย เอาเงินหลังนี้กับว่ามีเนื้อกินเงินหลังนี้กับว่ามีเนื้อกิน้
โอ้ยอันนี ต้องบอกก่อนว่าเราอนุญาตให้ความทุกข์เข้ามาหาเราเองนะคะเขาไม่มีเงินกินเรื่องของเขานะคะ
ใช่ใช่
ถูกไหมคะอาชีพมีเยอะแยะทำไมคุณไม่ทำเอาง่ายๆเด็กตัวน้อยๆคุณล้างถ้วยล้างจานเก็บขยะคุณก็ได้เงิน10-20 บาททำไมต้องมาขอเรานะคะมือตีนดีๆอะค่ะหากินเองนะคะเอ๋ไม่เคยให้เงินเพราะ
ใช่
เอ๋ไม่เคยให้เงินขอทาน เอ๋ไม่เคยให้เงินคนที่ไม่ทำงานนะคะหนึ่งเอ๋ไม่อยากเกิดเป็นญาติพวกเขา
อืม
โอเค
แล้วทำไมเอ๋ต้องเป็นญาติคนพวกนี้ด้วยล่ะถูกไหมเราเลือกสิคะว่าเราอยากเป็นญาติกับใคร เราเลือกคนดีใช่ไหมคะเราเลือกคบคนดีเอ๋ไม่อนุญาตให้คนนิสัยไม่ดีเข้ามาในชีวิตเอ๋เอ๋ดีดออกหมดนะเพื่อนนิสัยไม่ดีดีดจ้าผัวนิสัยไม่ดีดีดจ้านะคะเอ๋ไม่เคยอนุญาตลูกน้องไม่ดีดีดทิ้งเลยค่ะนะคะเอ๋ไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายเอ๋ครั้งที่สอง นะคะครั้งเดียวพอ ครั้งที่สองมึงไม่มีโอกาสแล้วไม่ใช่โกรธนะให้อภัยนะคะแต่เราจะต้องมาระวังตรงนี้
อือฮึ
ระวังไหม
จริงๆอะเนาะ
ระวังนะคะเพราะว่าอะไร ใครจะเป็นผู้โชคดี
คอยแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ธิดาสิน
ครับ
เจ้าบอกอ๋อ
โอ้ อะไรเนี่ยไปดักรอถึงหน้าบ้านเลยเมื่อกี้เปิดมาเจอคนแรกเลยเจอเจ๊คนนี้คนแรก นะคะโอเคอันนี้เราเป็นผู้อนุญาตให้ความทุกข์เข้ามาหาเราเราก็จะเจอแต่ความทุกข์ความทรมานสิ่งหนึ่งที่เอตัดไม่ได้แค่นั้นคือพ่อกับแม่นะคะเอบอกพี่น้องเสมอว่าจำไว้นะ วันนี้ที่เออยู่ตรงนี้ ช่วยเหลือพี่น้อง ไม่ใช่เพราะเอรักพี่น้อง เอกตัญญู นะคะการที่เราทิ้งให้พี่น้องเราทุกข์ลำบากพ่อแม่เราจะทุกข์นะคะเพราะเขามองว่าพวกนี้ไปไม่ได้เราต้องอยู่ช่วยพวกเขานะคะแต่บอกว่าสิ้นบุญพ่อแม่แต่วันนั้นทุกครั้งน้องชอบมาขอบคุณเอ๋ที่เอ๋ช่วยเอ๋บอกมึงไปขอบคุณพ่อกับแม่ นะที่กูช่วยพวกมึงเพราะกูช่วยพ่อแม่ นะคะจำไว้นะคะวันนี้คุณโตแล้วคุณต้องช่วยตัวกันเอง
คือตัว
นะแต่พ่อแม่เนี่ยมันทิ้งลูกได้ไหม พ่อแม่ก็ปัญญาอ่อนอย่างนี้แหละนะ นะคะเพราะอะไรเพราะคุณยังชอบคิดว่าลูกนะเป็นเด็กน้อยๆนะคะแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณนะคะแต่มองว่าทุกคนนะคะเขามีวิบากกรรมของเขาปล่อยเขาไปเถอะ ใช่ไหมคะเขาจะติดคุกก็เรื่องของเขาเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาเขาเลือกทางเดินของเขาเอง อันนี้คุณต้องปล่อยวางนะคะอันนี้ถ้าไม่ปล่อยวางนะคะกรรมไว้อย่างนั้นก็ทุกข์ทรมานทั้งชีวิต
ใช่ ทุกข์จริงๆครูเอ๋ทุกข์ทุกข์มากเลยตอนนี้ทุกข์แบบเหมือน
เนาะ เดี๋ยวลองเอาอะไรที่มันเจ็บๆแล้วกำไว้นะแล้วลองปล่อยมาดู จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยก็แค่ปล่อยแค่นั้นเอง
เหมือนที่เขาร้องเพลง
นะคะไม่ต้องสนใจค่ะเพราะโลกใบ
กำต้น
ไม่
นี้ทุกคนต้องตายนะคะ
ถ้าพูดถึงว่าไม่สนใจมันก็ไอ้นี่อยู่นะคือบ้านมันติดกันอย่างเงี้ยมัน
คนที่สำเร็จอะค่ะเขาคิดว่าคนสำเร็จไม่ได้เยี่ยมหมดนะ
อือฮึ
อ่ะถ้าพี่ออกรบอะคนอย่างนี้ออกรบได้ไหมคะ ไม่ได้นักรบมันต้องมีบาดเจ็บนักรบมันต้องมีตายถูกไหม
ค่ะ
มันมีเหรอคะออกรบแล้วไม่ตาย ออกรบแล้วไม่บาดเจ็บ
จองคิวโอนก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ น้องประกาศ
อืม
ค่ะโอนแล้วนะคะสองโอนค่ะ
โอ้ย
โอนก่อน
โอนโทรศัพท์ เดี๋ยวให้ค่อยโอนก่อนบ้าน
เดี๋ยวให้น้องประกาศมาก่อนนะเดี๋ยวงงกันเพราะว่าครูจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เพราะครูยังสับสนเมื่อวานมีคนมาหาครูใช่ไหมคะที่มาจากต่างจังหวัดใช่ไหม หนูค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมครู
ไม่มาดูที่ค่ะมาดูที่เฉย
ได้ค่ะครูอะค่ะจะไม่ได้เจอใครบางคนอะอยากมาซื้อตำรากับครู
ๆอืม
นะคะเอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะค่ะถ้าคนไม่เดือดร้อนมากๆนะคะ บางคนบอกว่าเมื่อวานสอนนักเรียนที่
จะฟ้าวโอนให้ข้อยโอนก่อนสองบ้านไปอยู่ไกลบ่เห็น
บึงกาฬนะ นักเรียนบอกว่าครูเพื่อนอะดีใจมากเลยที่ครูโทรหาหนูแล้วหนูเล่าให้เพื่อนฟังว่าหนูได้คุยกับครูแล้วเพื่อนบอกดีมากเพราะว่าเพื่อนก็มาเรียนแล้วแล้วเพื่อนรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้คุยกับครูโดยตรงเอ็บอกไปโทรไปบอกเพื่อนนะ ว่าโชคไม่ดีหรอก ครูมีกรรมเยอะครูเลยต้องโทรมาโปรด <laughs> แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้คุยแปลว่ากรรมยังไม่เยอะขนาดนั้น นะคะกรรมหนักหนานะคะก็เลยได้โปรดกันนานบางวันเนี้ย 4-5 คนเนี่ยโปรดบ้านแต่ละบ้านนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณนะคะสิโอนมาบ่ทันหมู่ ตกตาเอา
ซึ่งบอกว่าคนที่ไม่ได้คุยกับครูโดยตรงแล้วเจอครูวันเรียนให้ระลึกไว้เสมอว่าเรายังไม่ถึงทางตันขนาดนั้น
สิได้ไปสวย
อ๋อ
ชีวิตเรายังมี ทางรอด
ค่ะ
<laughs> นะคะ ไอ้พวกนั้นมันถึงทางตันแล้ว
เมื่อวานนี้กลัวมาไม่ถูกที่ค่ะก็เลยมาดูที่แล้วก็หาที่พักใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากนะคะ
ค่ะ
คนเราถ้าเราอยากได้วิชาใดวิชาหนึ่งอะค่ะเราต้องตั้งใจนะคะเอต้องบอกก่อนว่าวิชาที่เอสอนเนี่ยเหมือนง่ายนะ เหมือนง่าย